สำหรับใครที่กำลังคิดจะเลี้ยงวัวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับอาชีพเสริมนะถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงวัวนะครับ อาจจะลงทุน ครั้งเดียวนะก็ได้ผลกำไรตอบแทน ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าเราลงทุนไปสัก50,000นะซื้อวัว แม่ลูกหนึ่งตัว หรือว่าจะเป็นแม่สาวท้องก็ได้นะเลี้ยงไปสักประมาณปี 2 ปีนะเราก็จะได้ ลูกมันแล้วก็สามารถที่จะขายเอาลูกมันแล้วก็เอาทุนคืนได้นะครับ เพราะว่า วัวก็มีราคาที่เราสามารถกำหนดเองได้นะครับ ก็ ลองศึกษาข้อมูลกันดูดีๆนะถ้าใครจะเลี้ยงเพราะว่าพวก โรคระบาดอะไรก็ค่อนข้างที่เยอะนะครับ แล้วก็ก่อนเลี้ยงก็เตรียมแปลงหญ้าก่อนนะถ้าใครมีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็เตรียมแปลงหญ้าให้พอนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งก็ พื้นที่เลี้ยงก็จะเยอะหน่อยนะแต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็ ค่อนข้างที่จะ พื้นที่เลี้ยงค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เตรียมแปลงหญ้าไว้นะครับ ถ้าวัวสัก1ตัว2ตัวก็แปลงหญ้าสักประมาณ2งาน3งานก็ได้นะแล้วก็ให้อาหารเสริมเป็นพวกลำหรือว่าเป็นพวก กากมันหมักก็ได้นะ นี่ครับผมเลี้ยงมาก็ เอามาเป็นแนวทางเนาะก็เลี้ยงมาประมาณปีกว่าๆนะของผมเองนะอันนี้ก็เป็นของพ่อนะ ก็ดีกว่าที่เราเอาตังค์ไปฝากที่ธนาคารนะ ดอกเบี้ย ตอนนี้ดอกเบี้ยก็เป็นกำไรนะเราสามารถตั้งราคาขายได้เองนะครับ ถ้าฝากธนาคารก็ประมาณดอกเบี้ยก็0 จุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาจะกำหนดมาเนาะแต่ราคาวัวเราสามารถตั้งได้เองนะครับ แนะนำว่าถ้าขายก็ขายในช่วงปีใหม่นะจะได้ราคาดีนะถ้าเป็นขายช่วงหน้าฝนราคาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าคนค่อนข้างที่จะขายเยอะเพราะว่าหญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับคอกก็จะเป็นคอกแบบธรรมดานะแต่เราเน้นที่ตัวของวัวนะให้วัวมีความสวยงามแล้วก็ เวลาคลอดลูกออกมาลูกก็จะสวยงามนะครับ ผสมพ่อพันธุ์ของผมเป็นผสมทับตัวบางตัวก็ผสมเทียมนะผสมหลอดนะครับ นี่ครับก็จะโทนสีก็จะเป็นสีออกแดงๆนะส่วนมากนะ เป็นสีที่ได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับวัวสีแดงนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละนะสำหรับการเลี้ยงวัวก็ ยืนยันว่ามันดีกว่าการฝากเงินที่ธนาคารครับผมก็เป็นการนำเงินมาให้เงินทำงานแทนเรานะก็คือ แบ่งสภาพมาเป็นวัวนะครับพอวัวออกลูกแล้วก็สามารถที่จะขายได้นะดีกว่าเราเอาไว้ที่ ธนาคารนะรอกินดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าค่าเงินมันก็ ด้อยค่าลงทุกวันนะครับ เพราะว่าเงินก็เฟ้อแล้วนี่ถ้าเป็นวัวเราตั้งราคาขายได้เองเนาะครับผมก็จะประมาณนี้นะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะสำหรับใครที่ พอจะมีตังจากโบนัสที่ได้ปลายปีนี้นะก็สามารถเอามาซื้อวัวแล้วก็ ให้พ่อให้แม่เลี้ยงไว้นะครับนี่ผมก็ให้พ่อให้แม่เลี้ยงไว้ให้นี่ แล้วก็ไปคัดตัวแม่พันธุ์ดีๆนะครับ สวยๆนะราคา 4-5 หมื่นนะครับ ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะวัว แม่พันธุ์นะครับผมก็จะประมาณนี้แหละ สำหรับการเลี้ยงวัวนะ ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ